ณ บ้าน Sylvanian เข้าไปดูในบ้านของคุณเสือดาวหิมะ กากฟี่ กากฟี่ เอกอีเอกเอก เอกอีเอกเอก เช้าแล้ว ฮากฟี่สโนวี่ตื่นได้แล้ว ก่อนอื่นก็ต้องอาบน้ำถูตัวฟอกสบู่ให้เรียบร้อย อาจจะจมอยู่แล้ว เช้านี้มีซุปมิโซะไหม อยู่นี่ไง ซุปมิโซะ ว้าว คราวนี้ไปโรงเรียนได้ รอรถโรงเรียนก่อนนะ เอาล่ะรถโรงเรียนมาแล้ว โอ้ bye bye นะ เพนเพนทำไมเราไม่ไปนั่งข้างบนล่ะมานั่งทำไมข้างล่างเนี่ยเขาคุณครูให้ลงสไลเดอร์จากข้างบนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออัดเออัดว่าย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 ต่อแถวต่อแถวใครจะลงก่อนว้ายลงมาแล้วสไลเดอร์ นักเรียนเชิญวางกระเป๋ากันได้เลย ตรงมุมห้องเหมือนเดิมนะ วี วี ถึงตาเราแล้วสิ กลัวจังเลย ว้าย ว้ายว้ายอ๋อ ว้ายกระเป๋าพัน ฮะ ไงเมเปิลแคท <laughs> เอาล่ะมาถึงโรงเรียนแล้วจัดที่นั่งจัดที่นั่งตั้งใจสอนตั้งใจฟังคุณครูสอนนะเอาไว้ไว้ไว้ Apple ก็คือแอปเปิล Drum กลอง Ball ลูกบอล Egg ไข่ Candy Candy Flower ดอกไม้ ใครท่องได้แล้ว หนูหนู พร้อมด้วยครับ ติ้งนอง ติ้งนอง เลิกเรียนแล้ว ตอนนี้เวลาพักกลางวัน ให้เด็กๆไปหาอะไรกินได้แล้วก็เข้านอนนะ ไว้เจอกันนะ ขอบคุณค่ะคุณครู ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ แพนด้าแพนด้าไปเร็ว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 เดี๋ยวไม่ทัน งำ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 กินด้วยกันนะ โอเค เฮ้เฮ้เฮ้มานั่งที่ VIP แบบนี้ ใช่ใช่ ไม่คิดเลยว่าจะมีที่ VIP ด้วยงำโจกินไอติมหลายชั้นมากเลย เฮ้เฮ้เฮ้ จริงนองหมดเวลานอน ขึ้นรถโรงเรียนกลับบ้านได้แล้วนะบ๊ายบายจ้า ฮะเสียงอะไร รถโรงเรียนมาแล้วเปลี่ยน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  บ๊ายบายนะแพนแพน บ๊ายบาย ฟี เข้าบ้านกันนะ ค่ะ วันนี้มีการบ้านหนึ่งหน้า ให้คัดตัวเลข1 ถึง 10ส่งครูพรุ่งนี้ นั้นก็ไปทำที่โต๊ะเขียนหนังสือนะ ค่ะ ง่ายง่าย เก่งมาก กว่าจะเสร็จ ขึ้นไปนอนดีกว่า อาบน้ำก่อนนะ อาบอาบอาบวางไว้ฟองเยอะน่าน่า ว้าวเครื่องดูดฝุ่น ทำไมเหรอเจ้ามาร์กี้ เฮ้ฉันรู้ว่านายหิวเดี๋ยวหาของกินให้เอาล่ะไปนอนได้แล้ว โอเค ขอพี่ ขอพี่ณบ้าน Sylvanian นี่เป็นนิทานที่สนุก แล้ววันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย